ในสมัยที่หลวงปู่มั่นธุดงค์อยู่ทางภาคเหนือ ท่านและพระอีกหนึ่งรูปไปพักอยู่ป่า ใกล้หมู่บ้านชาวเขาที่ไม่เคยเห็นพระมาก่อน ชาวเขาไม่เข้าใจว่าบิณฑบาตคืออะไร พระอาจารย์จึงบอกว่ามาขอข้าวสุก ชาวเขาจึงช่วยกันหาข้าวสุกมาใส่บาตรให้ ชาวบ้านคิดว่าพระอาจารย์มั่น และพระอีกหนึ่งรูปเป็นเสือเย็น จึงห้ามเด็กและผู้หญิงเข้าไปในป่าที่พระพักอยู่ หากผู้ชายจะไปต้องมีพวกมีเพื่อน และมีเครื่องมือติดตัวไปด้วย หลวงพ่อเกิดความสลดใจแต่กลับเมตตาสงสารชาวบ้าน กลัวว่าชาวบ้านจะเชื่อคำลวงและตกนรก จึงตัดสินใจอดทนอยู่ต่อเพื่อรอให้ชาวบ้านกลับใจ ชายฉกรรจ์ผลัดกันมาคอยสังเกตการหลวงพ่อ ชาวบ้านไม่พูดจาไต่ถาม เพียงแต่จ้องมองหลวงพ่อด้วยความไม่ไว้ใจ พวกเขาทำแบบนี้เป็นประจำ ท่านเผชิญกับความลำบากยากแค้น ต้องหลบฝนในกรดหนาวสั่นเพราะลมแรงและฝนสาด กลางคืนมืดมิดไม่เห็นอะไร ฝนตกหนักลมกระโชกแรงอันตราย เสี่ยงถูกกิ่งไม้หัก ท่านอดอาหารมื้อต่อมื้อ บางวันได้แค่ข้าวเปล่า บางวันได้แค่น้ำดื่ม อาศัยโคนไม้หลบแดดหลบฝน ฝนตกหนักต้องเก็บใบไม้และหญ้ามาทำเป็นจากเพื่อกันแดดกันฝน เสือโคร่งหลายตัวมาวงเวียนอยู่รอบๆที่พัก แต่ไม่ทำร้าย ท่านไม่ตกใจ รู้สึกเฉยๆ กับเสียงสัตว์ป่า แต่บางครั้งเสือก็เข้ามาใกล้ราวกับจะลองทำร้าย แต่พอท่านขยับตัว เสือก็จะวิ่งหนีไป นานวันเข้าหัวหน้าชาวเขาประชุมสอบถามผล ชาวบ้านตอบว่าไม่พบพฤติการผิดปกติ ชาวบ้านเริ่มคิดว่าการสงสัยหลวงปู่เป็นบาป ควรไปศึกษาไต่ถามท่านก่อน ชาวบ้านที่เคยมาสังเกตการณ์ต่างพูดตรงกันว่าท่านเป็นพระที่ดี วันต่อมาชาวป่าหลายคนมาพบหลวงปู่มั่น ชาวป่าถามท่านว่ากำลังทำอะไรอยู่ ท่านตอบว่ากำลังตามหาพุทโธ ชาวป่าอาสาตามหาช่วย ต่างพากันสงสัยในพุทโธ ท่านอธิบายต่อว่าพุทโธเป็นแก้ววิเศษ ที่มีประกายสว่างและมีพลังมหาศาล ชาวป่าจึงขอร่วมตามหาด้วย พุทโธนั้นมีขนาดพอเหมาะไม่ใหญ่ไม่เล็ก ผู้ใดพบจะได้รับอานิสงส์มากมาย สามารถเห็นสิ่งต่างๆ ตามที่ใจปรารถนา ส่องสว่างมากกว่าพระอาทิตย์นับร้อยพันดวง เห็นได้ทั้งนรกสวรรค์ ช่วยเหลือผู้คนได้ทุกเพศทุกวัย และป้องกันภัยจากภูตผีปีศาจ ท่านบอกอีกว่า พุทโธ หายไปไม่นานหากชาวป่าช่วยกันหา จะพบเจอได้เร็วกว่าที่พระหาเพียงลำพัง วิธีค้นหาคือ นั่งสมาธิหรือเดินจงกรม ท่องบริกรรมคำว่า พุทโธ ในใจ ไม่ให้จิตฟุ้งซ่านออกนอกร่าง ฝึกปฏิบัติประมาณ 15-20 นาทีในตอนแรก เพื่อป้องกันความท้อแท้ ชายชาวเขาคนหนึ่งฝันว่าพระอาจารย์มั่นนำเทียนใหญ่มาติดไว้ที่ศีรษะ ทำให้เขารู้สึกสว่างไสวทั่วร่างกาย เขาจึงไปเล่าให้พระอาจารย์มั่นฟัง เขาเล่าให้พระอาจารย์มั่นฟังว่า เขาเห็นจิตของพระอาจารย์และพระอื่นๆ อย่างชัดเจน จิตของพระอาจารย์ปราศจากมลทินใดๆมีแต่ความสว่างไสว แล้วพูดว่าทำไมท่านไม่สอนเขาตั้งแต่แรก เมื่อชาวบ้านเริ่มเกิดศรัทธาในหลวงปู่มั่น ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาก็ดีขึ้น ชาวบ้านสร้างกุฏิให้หลวงปู่พักอาศัย และเลื่อมใสศรัทธาท่านอย่างมาก ชาวบ้านปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนของหลวงปู่มั่น